มันออกยัง
โอเคไม่ออกแล้ว
มันออกแล้วมันออกไปแล้ว
ไปไปเข้าเข้าเข้า
พี่ฟิว
เฮ้ยกดเลยกดเลยกดเลย
ไป อาจจะเหลือ1 วิแบบหนึ่งแบบ วิทีนึงผ่านตก แต่ผมวิ่งเร็วกว่าพี่อะ
อ้าวไอ้อ้าวนำมาหมดเลย
เอาละ
แล้วกลัว
เฮ้ยนั่งมัน ก็แล้วแต่บุคคลเพราะว่าวิ่งเร็วกว่าพี่นะครับ
อืม
ผมว่าเจอผีลากขาไปผมถีบหน้าผีเลยนะกลัวจัด
แล้ว
พี่ก็ไม่กล้าหรอกถ้าเกิดกินหน้าผีอะ
ไม่คือเองแค่พูดไง
เปิดประตูไม่ได้
แต่คือเองเจอจริงๆเองอาจจะไม่ทำเองก็อาจจะร้อง
เอ้าเอาดิ เขาถีบหน้าเองก่อนเลยอะ
เปิดประตูไม่ได้
อย่าประชด
เขาถีบหน้าเองก่อนเลย
ตั้งหัวเอ้ยอย่า พูดคำหยาบกันเยอะดิอย่าพูดคำหยาบกันเยอะดิ
เต็มเปิดประตูไม่ได้เต็ม
หยาบนะทุกคน
เออคอยว่าอะไรนักหนาวะไอ้วี
ได้ยินไหม
ใครเคาะ
ไม่รู้ดิผีเคาะมั้งอะแบบตึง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 เนี่ย
สังเคราะห์แสง
เออสกเคาะเลย
ใครเขาเคาะอะไรนั่นน่ะ เขารู้แล้วใครเคาะ
ไอ้พวกนี้มันก็มารอเลยนะไอ้เวียน
นี่ไงแม่นี่ไงคนเคาะเนี่ย
เธอนี่
นั่งทุบประตูอยู่ตรงนี้
นี่ไงคนเคาะ น่ารำคาญจัดเลย
นั่งทุบประตูกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ได้ยินไหมทุกคนได้ยินเราไหมไม่ได้ยิน
ไอ้กล้าพูดบ้างดิไอ้เต็มด้วย
อ่า คนมันไม่ค่อยน่ากลัวนะ